ตามที่เราทราบนะครับว่ากลางปีนี้ประมาณเดือนมิถุนายนก็จะมีฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นวาระเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าจะแข่งกัน สิบสอง เมืองใน สิบ ประเทศแล้วก็เจอปัญหานะฮะเจอปัญหาเรื่องของโควิด เอ่อสิบสอง เมือง สิบสอง สนามนั้นก็มีทั้งลอนดอนมีทั้งโรมมีทั้งมิวนิกมีทั้งโคเปนเฮเกนบูดาเปสต์นะฮะบูคาเรสต์ มากมาย
อืม
ปรากฏว่าการประชุมล่าสุดที่ออกมานะครับก็ให้เลื่อนไปครับเลื่อนไปหนึ่งปีเลยนะครับ นี่นะฮะเลื่อนไปเตะ เลื่อนไปเตะสิบสองมิถุนายนถึงสิบสองกรกฎาคม ปีหน้าฮะ ก็คือช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละฮะแต่เลื่อนไปเลื่อนไปเป็นหนึ่งปี
อืม
นี่ฮะก็ผลก็สืบเนื่องมาจากความเสี่ยงในเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ นี่นะฮะจากนั้นเมื่อเลื่อนไปนะครับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ เลื่อนไปกลางปีหน้าก็เข้าใจว่าลีกของประเทศต่างๆในยุโรปก็น่าจะแข่งกันจนเสร็จ
อืม
อืม
นะฮะก็คงจะใช้ช่วงเวลาของ ยูโร สองพันยี่สิบ มิถุนายนกรกฎาคมนะฮะ มาแข่งฟุตบอลลีกในประเทศจนจบคาดว่าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
คาดว่าอย่างนั้นก็
ฟุตบอลถ้วยยุโรปด้วยสิฮะ
สุดแท้แล้วแต่ว่าการประชุมของสมาคมฟุตบอลในแต่ละแต่ละชาติจะเอาอย่างไง
อืม
นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสอดคล้องกัน
อืมใช่
ก็จะสอดคล้องกันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็อีหลักอีเหลือมันจะลำบากมาก ถ้าไม่แข่งต่อจนจบนะฮะจะหยุดเลยมันก็จะเป็นห่วงหัวเป็นห่วงท้ายวุ่นวายไปหมด
อืม
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยฉะนั้นก็เท่ากับว่าตัดไปเปลาะหนึ่งละ
ใช่ฮะ
ตัดของเอ่อยูโรออกไป
ใช่
ฉะนั้นเกมที่เหลือฟุตบอลลีกของแต่ละลีกใหญ่ๆก็แต่ว่าจะไปแข่งอีกทีเมื่อไหร่นะครับ
ใช่
อย่างของพรีเมียร์ลีกสัปวันพฤหัสบดีนี้จะประชุมกัน
อืม
นะฮะ บุนเดสลีกาของเยอรมันปลายเดือนนี้จะประชุมกัน
อืม
ว่าจะเตะเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาหยุดแล้วก็จะไปแข่งอีกทีสามเมษายน
อ่า
แต่คนก็มองดูสถานการณ์แบบนี้แล้วสามเมษายนจะแข่งได้หรือเปล่า นี่นะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแต่บอลลีกของแต่ละประเทศแล้วก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกนะซึ่งมันก็ต้องสอดคล้องกันไปนะ
อืม
แชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกพวกนี้ก็ ล้วนแล้วแต่เป็นทีมจากยุโรปนะอิตาลีสเปนอังกฤษเยอรมันทั้งสิ้น
ที่สถานการณ์ยังหนักอยู่
ใช่
ฉะนั้นเมื่อยูโร สองพันยี่สิบ ก็กลายเป็นยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็จะไปต่อด้วยฟุตบอลโลกนะครับในปีถัดไป
ใช่
สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ท่านผู้ชมฮะกาตาร์เป็นเจ้าภาพติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้เมื่อตอนประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงถึงมาตรการ หก ด้านตามที่ผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมานะครับเป็นครั้งที่สองคืนที่สองติดต่อกันหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับก็ได้ออกมาแถลงนะฮะแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเพราะว่าการแถลงเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นการแถลง
ครับ
คร่าวๆคล้ายๆกับเรียกความมั่นใจนะเรียกความมั่นใจแล้วก็จบท้ายลงที่ประเทศไทยต้องชนะนะครับ แล้วก็วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับมาตรการต่างๆก็ผ่านมาจากการพิจารณาของคุณหมอแล้วก็ผ่านมาสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีออกมาเป็นทั้งหมดหกด้านนะฮะท่านนายกก็มาแถลงโดยสรุปอีกครั้งหนึ่งตอนประมาณสักหนึ่งทุ่มนะฮะในรูปลักษณ์ใหม่